กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมเจจากเกมเมอร์ทีวีนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมไมน์คราฟนะคะเซิร์ฟเวอร์ใครก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ครับโอเคนะครับ
เดี๋ยวพี่มึงเจอพี่เปอร์เนี่ย
เลยครับคุณเปอร์ เราจะมา
เฮ้ย ไอชาวบ้านสองคนนั้นมันหายไปหรือยัง
หายแล้ว
ไอ้แบงค์
ชาวบ้านที่มันถือขวานน่ะ
ไอ้แบงค์ผมขาซอมบี้แล้วไอ้แบงค์
วางดำมาสูง
ผมขาพิษมังตันให้แล้ว ตัน
ตอนนี้เรากำลังหลงนะครับเอ้ยกูเห็น skeleton ว่ะตายแล้วตรงนั้น ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟคุณ
ไปหาป่า jungle เดินตรงไป
แบงค์เราตอนนี้เราผมจะ ตอนนี้ผม
เออกูได้ตีผม
เฮ้ย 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 หวัดดี เอ้ยหวัดดีนายขอถามหน่อยว่าว้าย จะขอถาม ใจยังเหี้ยอะไรเนี่ย หวัดดีนะขอถามหน่อยว่าเอ้ย ขอถามหน่อยว่าป่า jungle อยู่ไหนเหรอ
ทำแม่แบงค์เออ
อยู่ตรงหน้ามึงไง
ผมใกล้ตายผมเล่า
อยู่ไหนเออโอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้แบงค์ย้ำเนี่ยผมสิว่างอะไรให้
ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟคุณแบงค์นะครับ
บันได
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องว่างบ่ต้องว่าง
คุณแบงค์ซาซาเกมเมอร์นะครับ
ผมว่างข้างนอกเลย
ผมไม่รู้ว่าคุณแบงค์อยู่ตรงนี้ตรง ไหนครับ
Power Bank GT
นี่ครับเราอยู่กับ Power Bank GT นะครับ Power Bank นะครับแบบเป็นแนวสารนะครับผมเห็นบ้านใครก็ไม่รู้ครับบ้านคุณอะไรวะลืมแล้วลืมชื่อแล้ว แต่ว่าไม่ใช่บ้านคุณแบงค์นะครับบ้านคุณแบงค์มันอยู่ทางซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับนี่ครับบ้านคุณแบงค์นะครับเห็น
ใครมาวะเนี่ย
แต่ว่า
ฆ่าวิฆ่าเลย ฆ่ามันเลย ให้มันไปเจอกับไอ้พ่อมดอะไรนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่คุณแบงค์กำลังเดินมากำลังฆ่ากูไอ้สัตว์
ผมเพื่อใครมาค่ะผมใกล้ตาย
แบงค์คุณแบงค์กำลังฆ่ากูแล้วกูจะตายแล้ว กูขอปรับ ต้องขอปรับก่อน เหี้ย
สามดาวสามดาวสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ฐานแม่งโคตรหัวเลยบ้านเจ็ดตีบ้านเจ็ดน้องแมงเอ้ยว่ะ
เฮ้ยของกูทำไมมันไม่กระโดดวะ
โอ้ย ทำไมมันแหลกจังวะ โอ้ยก็ทำไมมันแหลกจังอ่ะไม่ได้แหลกนี่หว่า
แหลกมาก
บ้านหาตีบ้านเจ็ดเนาะเอาที่เบิ้งโอ
เปาไปเห็นหยังนี่นั่นเปา
เปิด วันดีวันดีวันดีข้าไปรักแตงโมดีกว่า แตงโมใครไปหาได้วะ ในป่า jungle นี่หว่าลืมแล้วอ้าวกูเกาหัวแบบ
โอ้ย
เหี้ยแม่งหลายไอ้เหี้ย
บ้านเป็นใครวะเนี่ยมันลักของดีกว่า วันนี้ครับเราจะมาลักของครับแต่ว่าไม่มีของอะไรครับมีแต่แตงโมนะครับกับ obsidian ใคร
โอ้ ย
อะไรวะ
แหลก
คุณซาซ่าเกมเมอร์วันเดย์สวัสดีครับคุณซาซ่าเกมเมอร์ผมอยู่ข้างหลังคุณครับขอลายเซ็นหน่อยครับ
กูมัน ได้หัวน้ำดำ กูได้หัวน้ำดำโอ้ กูได้หัวน้ำดำโอ้
เออเหี้ย
อยากได้ลายเซ็นไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ผมได้แล้วครับ
<laughs>
ใจดำจุ๊บหาย
เอ้า มึงอยากได้ลายเซ็นเฮ้ยทำไมกูไม่ลอยวะ
เอ้ย ไม่กูไม่ให้ร้อยกูไม่ให้ลายเซ็นมึงหรอกอ้าอุ้ยเหี้ย คุ
เดี๋ยวไปปรับดิ
ณบาสซาเกมเมอร์อยู่ไหน
คุณจะไม่อยู่บ้านนะผมไม่อยู่เด้อ
เร็ว ทำไมผมลงมัดแล้วทำไมผมไม่ได้อะไรเลยวะ
ต้องไปปรับไหม
เฮ้ย ใครอยู่ข้างล่างวะ วีวอวีวอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
เลดหลุดแล้ว
มีใครสักคนเน็ตหลุดแน่
เจ้าไป303เนี่ย
เสื้อคน ที่ชื่อว่า คุณ ทาวแบงค์
ออฟซี
ทาวแบงค์ซาซาเกมเมอร์ทีวีเดียว
อู้ในรูดีอ่ะ
แม่งเอ้ยคือเน็ตรูดคักแท้นะครับผมพวกผมก็เป็นคนอีสานนะขอพูดอีสานหน่อย
อีสานบ้านเฮาละทำมา
ไอ้สัตว์
อันนี้ใช่แบบว่ากระโดดอัตโนมัติ
กูได้ตีได้
กูไม่ได้ตีกูไม่ได้ตีมึงวะ
กูใกล้ตายแล้ว
กูดีใกล้ตายก็มึงเหยียกวะ
บ่มี
บ้านใครวะมันเป็นบ้านอยู่ตรงข้ามเนี่ย ไปดูเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เราเป็นสาย
โจรเหรอโจรเหรอ
ไม่เอ้ยบะสวัสดีครับใครนี่ครับ
โอเคไม่แหลกแล้ว
เฮ้ยเตียงนอนใครวะ
ใครมันมาวางบันไดวะกูขึ้นไม่ได้
ไอ้บ้าแน่นอนผมไม่ได้รักของนะครับ303 303
แม่งเอ้ย หาได้ยุงกับบ้านกูมึงเก็บ
นี่กูลงหน้าแบบยีตอน
ผมไม่ได้อยู่กับบ้านได้แล้วเด้อ
บักเด่นว่างบันได
ผม
มา อ้าวกูเข้ามาในวะ ไอ้ซาด กูแหลกไหมเนี่ย กูค้างเลย
ไอ้วางแมงวัว
กำลังหาอุปกรณ์ที่จะสร้างบ้าน
วางทำเหี้ยอะไรไอ้ซาด ดูดิจะวาง
บักสร้างไปหาสร้างบ้านมึงส่งกูขาดเลย
โมมีของ
หาตาต้นไม้เอาที่
อ้าว วอนกินตีนซะแล้ว
วันกินอะไร
อยู่ไหน อยู่ข้างบนบ้านกู
บอลจ้าเกมเมอร์เว้ย ใครเข้ามาอีกวะฉันรู้เลยฉันไปรับน้องเขาก่อนเพราะว่า
ไม่ต้อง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 
มันใกล้จะค่ำแล้วต้องไปรับน้องค่ะ จะยิงธนูใช่ไหม
งั้นแกก็ตายพร้อมๆกันซะเลย
มึงจะยิงธนูใช่ไหมไอ้หามก็อย่าทุบกูเกิด เข้ามายัง ถ้ามัน กูขออาหารกินหน่อยกูจะตายแล้วไอ้สัส
กูก็เหมือนกัน
ใครวะนี่กูเบื่อกูจะบ่น
ฮะ
กูเบื่อกูจะบ่น
เฮ้ยตีผิด
กูมีเอ้ยจ้า
กูไม่ได้เอาของมึงนะ
ตายเลยบ่
ไม่ได้เอาของมึง
แม่งตีด้วยกู
คอยเองคอยเองอยู่ไหน เดินมาตรงเลยแรงเดินมาตรงเลยขอหิวเขาจะตายวะเนี่ย เดินตรงเลยเดี๋ยวก็เห็นป่าจะเกินเอง
ตามมาล่างกูนะเปล่า
กูเบื่อกูจะบ่น
มาตามมากูต้องมาหา
กูเบื่อกูจะบ่น
ให้โปรหายี่นั่นเปล่าแล้วจิไปน้ำ
งัวเจ้างัวครับขอกินข้าวหน่อยไหมไม่
เอาไปพร้อมกัน
มีอะไรแดก
ได้ข้าไม่ให้ เอ้าไอสัตว์งัวกูควรจะตายแล้วอะ
ป้า ย่างตรงไปเลย
อ้าวเฮ้ยอย่ามาฆ่ากูไอสัตว์กูขอร้องเนี่ยเอื้อ ตายยังวะ
เกี่ยวป้าจะเกิน
มึงตายยังมึงตายยังโอเคแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยแม่มดแต่ดีอยู่อ่ะ
ฮิโอเคนี่ไงฮิโอเคมาเลย อาคิโยมิอาคิโยมิบอกใครวะไม่เอา เอาของใครวะไม่เอา จะไปกวนคุณแบงค์ดีกว่า ฮัลโหลคุณแบงค์คนโยมคุณแบงค์ครับฮัลโหล เข้าประตูหน่อยก๊อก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  ฮัลโหลสวัสดีครับคุณแบงค์คุณอยู่ไหนครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณแบงค์ครับคุณอยู่ไหนครับ
อยู่บนหัวมึง
สวัสดีครับ ยังมาทำผมเลยคุณแบงค์ผมขอร้องเลย นี่เนี่ย
เจอพ่อมด
จะมาตีผมทำไมครับ สวัสดีครับคุณแบงค์สวัสดีสวัสดีโอ้ กากว่ะกากสัตว์ กาก
ตาต้นบ้านเลี้ยงบ้าน
โอ้
เร็วๆเขาต้องเอาดินก้อน
ตายเลยตายเลยตายเลย ผมขอมอบ
โอ้ย
ไม่ว่ากูมันอะมันมาแล้วมันยัง
คนพามาสิ ทำไมคุณทำไมไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันแหลกจริงๆเลยเนี่ย
อีซี่สุดจบปัญญาอ่อนและ โคตร
โคตรแหลกเลย ก็มันแหลกไงโง่
ผู้ชมทั้งหมด130 คน
ทีนี่
อ๋อเอง
บ้าดีโทษดีโทษดีโทษปาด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 เป็นไงครับคุณผู้ชม มีคนดูเท่าไหร่มีคนดูล้านคนใช่ไหม <laughs> วะเด้ อันต่อไปตีไม่ได้วะเฮ้ยตีไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไม่คุณเบนมันทำไมมันออกอ่ะนี่เนี่ยเอา
เดี๋ยวสู้กันรุด
<laughs> ไม่หลุดนะเว้ย ตีละตีคนไม่ให้ตายดีกว่าเอ๊ะ
นั่งถือตีนอยู่แล้วค่ะ
ไอ้เป่าตามกูมากกูเจอแล้ว
เปิดปิดเปิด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 
<laughs>
เอ๊ะสวัสดีครับ
อู้มันจะเน็ตหลุด
ก๊อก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  ปกติแล้ว บัดเด้ บัดเด้
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม Power Bank GT นั่นเองนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Minecraft กับพวกกากนั่นเอง
ฮัลโหล
โอ้ยเฮ้ยดีไม่โดน
ฮัลโหล ยวันนี้ครับผมเจอคนแบงค์นะครับคุณบาสก็มานะครับ
เฮ้ย มานอน save ไว้ก่อนมานอน save ก่อนมานอน
สวัสดีครับ ไม่ อะไรวะซอมบี้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเลยอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
มา save ไว้ก่อนมา save ไว้ก่อน
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เสียบอะไรแบง
ที่อะไรแบงค์
นอนก่อน
นอนละกูนอนละเอาทำไมนอนไม่ได้มันแหลกมันแหลกอะมันแหลก
เฮ้ยมันมีซอมบี้
spawner อยู่ข้างนอกเออแม่งเอ้ยกูเฮ็ดหยังวะเนี่ยโอ๊ย
บุญมาก
เอาใครนอนวะวันนี้ขอเดาหน่อยดิเดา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 
กูคือผู้เสียสละกูจะไปฆ่า spawner เอง ถืออยู่ในนั้นห้ามออกมานะ
ทำไมออกไม่ได้อ่ะนี่เนี่ย
เฮ้ยมึงได้ตีกู
จ้า
คน
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยกูได้บุญหิน
ว้าย
เย้ กูได้บุญหิน
เฮ้ยขอ save หน่อยดิ
จะตายแล้ว
ขอ save หน่อยดิ เอ้ยกูแหลก
ซามาเสียบซา
บ้านแหลกไหมบ้าน
โอ้มีตั้งหลายบุตร
อ้าวขอนอนก่อนแล้วกัน
อ๋ออีกสองใจกูจะตาย
<laughs> ไปเที่ยวด้วยกันไหมฮะหนุ่มเอ้ย
ครับแม่สองใจขึ้น อยากให้
ผู้ใดนั่นที่ใส่สกิน
นอนเสร็จแล้วไปเป็นตาใครไปนอน คุณแม่ครับมีข้าวให้กินไหมครับ
ไม่ครับ ผมเหลือสองใจครับผมว่าต้องกินก่อน
ผมเหลือครึ่งใจครับครึ่งใจเดียวครับ แล้วแม่กูพาคุณดินไปดีกว่าว่ะ กูกลัว
เฮ้ย แม่งเอ้ยบุกซ่า แม่งเอ้ยว่าอย่าพูด แม่งเอ้ย
อ่ะออกมาก็ได้ 1 2 3อ่ะครึ่งหัวใจแล้วเนี่ยถ้าไปออกไปตายแล้วเนี่ยกู save ยังวะ save แล้วมั้งโอเคไปแล้ว คุณแม่ครับฆ่าผมหน่อยครับผมมีเนื้อซอมบี้ครับฆ่าผมหน่อยนะ
ไม่อย่าเพิ่ง
อ้าวเกิดพอดีครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ
แม่งอะไรวะ
ฆ่าเลยครับเอ้ยไม่ขอโทษนะคุณแบงค์ ฆ่าเลยครับฆ่าเลยฆ่าเลย โอเคเกิดยัง
ไอ้เหี้ยตั้ง ใครอยู่บ้านนู้นอ่ะ
บาสเกมเมอร์สื่อสาร
เฮ้ย ไปขุดแล้วไม่วางโดนนะเฮ้ย
เฮ้ยโกเลมเฮ้ยโกเลมดูดิโกเลมบุกโลกดูดิ เพราะว่ากูลงมัดกูเลยมี เอาเฮ้ยใครลงไปวะ
บ่ได้มัน
มันเป็นตัวอะไรน่ะมันเป็นตัวหุ่นยนต์ด้วยน่ะ
ทำไมกูไม่ตาย
มันเป็นออปติมัสแล้วก็มันเป็นออปติมัสอีก
ไอ้พวกใครจะ
เฮ้ยมันเป็นออป
ช่วยพวกข้า
เฮ้ย
ติมัส
ทางที่คุณไปมันมีบ้านแม่มด
อ้าว
ทางที่คุณไปมีบ้านแม่มด
มาเดี๋ยวปะ
เนี่ยทางนี้มีบ้านแม่มดตามมาตามมา
กูจะฆ่ามึงบ้านแม่มดกูเห็นมึงแล้วตอนนั้นน่ะไอ้สัสมึงทำร้ายกูใช่ไหม ฮัลโหล
ตรงไปเลยตรงไปเลย
I am fuck you man
แย่งกัน
เราไร้จุดหมายจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ก็ไม่
คุณแบงค์ครับเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเจอแม่มดไว้ดีกว่า สวัสดีครับคุณแม่มดคุณทำอะไรครับ มาเอ้ยทุกคนมาเรียกเยี่ยมมาแม่มดมาเฮ้ยทุกคนข้าเจอออปติมัสอะ ตัวดิออปติมัสได้ละ ออปติมัสอะออปติมัสกำลังขี่รถไปอยู่นะครับ สวัสดีออปติมัสเลย
บ้านแม่มดบ่น่ะ
คุณแบงค์ครับซอมบี้ครับใช่ครับ
เดี๋ยวแม่มดมันก็โดดลงมาจากบ้านมันครับ
มันมีออปติมัส เพราะว่ามันเป็นออปติมัสนะครับ
โอ้ยฝนตกแล้วผมอยากเที่ยว
ผมก็แหละครับ แม่ง frame rate ร่วงเลยเหี้ย อ้าวนี่ไงแม่มดสวัสดีค่ะแม่มดครับสวัสดีอ้าว ไอ้สัตว์กูร้องเป็น ช่วยเลยนะไอ้เหี้ย
ตายมึง
อ้าวบูกูไม่ตายแล้วไงหรอกวะ
ไม่ตาย
เออ เออ เอออ้าวแม่มดมันลงมาแล้วเหรอ เออมายังไง มันจะตายแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาเด้อ
เป็นเอาสุภาพ
อ๋อมันเป็นออปติมาดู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 นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตายเดียวตาย
ไหนวะไหนวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เออ
เอาตัวมาสิ
ไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ยผมมา
ไอ้เหี้ยแบงค์เอ้ย
บาดขาแล้วด้วย
ไอ้สัส
ขา
ไอ้บอก
เออ
นี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยแบงค์
เฮ้ยช่วยกูเหรอ
กูจะฆ่ามวยโมดให้ได้เลยไอ้สัส สวัสดีเอ็นแมวเป็นไง หนาวไหมสวัสดีซอมบี้เออ
ใครไม่มันยืนอยู่ตรงนี้
creeper ซอมบี้พวกไอ้น้องเปาไง แล้วใครออกวะเนี่ย
ก็ในระหว่างที่ไอ้บ้านะครับไอ้พวกบ้านะครับมันไป
ไง ไงมีคนตายแล้ว
ฆ่าแม่มด เราจะ
กูจะฆ่ามึงไอ้หาแป้ง
เหมียงกันดีกว่า หาเหล็กมาเยอะ
ให้เหล็กมาเยอะมาฆ่าคนใช่ไหม หวัดดีออปติมัสเอาออปติมัสหายอุ้ยเอาทำไมตีไม่ได้วะ
แม่มึงซอย
ไอ้วัตีออปติมัสได้แล้ว
เนี่ยคุณมา
นี่ไงออปติมัสออปติมัสออปติมัส
รอได้ด้วย
แล้วออปติมัสโคตรเท่เลยสัส ดอกคิกออปติมัสตายแล้ว สวัสดีออปติมัส
ปิดประตูบ้านเลยนะถ้าจะออกไป
มันจะเช้าแล้วเว้ย เปิดประตูบ้านไว้เลยนะ ไม่ต้องห่วงว่าคุณแบงค์มันจะเข้ามา
ว่าเข้ามาที่ใดฆ่าทันทีเลย
แบงค์ ไม่อยาก
เข้ามาทีเดียวฆ่าทันที
โอ้ย
เออ
กูอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย
อันละ18
แน่นอนคลิปนี้กูจะไม่ลงนี่หว่า กูกำลังเล่นมวนอยู่
ขึ้นยากมากนะฮะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะวันนี้ อันนี้
ไอ้แบงค์
ไปละ
นี่